ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะง่ายๆค่ะแค่ให้คุณกดติดตามแล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะแค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะคลิปนี้นะคะ Mommy Tee News นะคะก็มาแจ้งข่าวสารอัปเดตล่าสุดในในการประชุมทีมเศรษฐกิจที่นายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุมเกี่ยวกับหารือในการจ่ายเยียวยานะคะเดี๋ยวเรามาฟังเนื้อหาข่าวกันเลยนะคะซึ่งนะคะในการประชุมล่าสุดนี้นะคะเขาก็จะได้มีนะคะการจ่ายเพิ่มในกลุ่มประกันสังคมทั้งในและนอกระบบด้วยแล้วก็มีการทบทวนมาตรการคนละครึ่ง โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบการระบาดของโควิด สิบเก้า หรือสบสกล่าวว่านะคะ การหารือครั้งนี้เนี่ยเพื่อพิจารณามาตรการดูแลและเยียวยาประชาชน สิบ จังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากคำสั่งยกระดับการควบคุมการแพร่ระบาดที่ศูนย์บริหารสถานการณ์ฉุกเฉิน จากแหล่งข่าวของทำเนียบรัฐบาลกล่าวว่านะคะมาตรการดูแลที่จะเพิ่มเติมเนี่ยจะพิจารณาดูแลผู้ที่ได้รับผลกระทบใน สิบ จังหวัดคือกรุงเทพนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครนราธิวาสปัตตานียะลาและสงขลาซึ่งจะมีมาตรการช่วยเหลือให้แรงงานคือหนึ่งค่ะแรงงานในระบบประกันสังคมและสองแรงงานนอกระบบประกันสังคมและกลุ่มอาชีพอิสระนะคะรวมทั้งจะมีการจ่ายเงินเยียวยาพิเศษเพิ่มเติมด้วยและการเยียวยาแรงงานนอกระบบจะให้ลงทะเบียนโดยมีการจ่ายเงินพิเศษจูงใจให้นายจ้างและลูกจ้างเข้าสู่ระบบประกันสังคมด้วย โดยทั้งนี้ค่ะรูปแบบการช่วยเหลือจะคล้ายมาตรการที่ได้ออกมาช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะซึ่งช่วยเหลือแรงงานและผู้ประกอบการในหกจังหวัดที่ถูกสั่งปิดโดยกระทรวงการคลังและคณะกรรมการกลั่นกรองเงินกู้ที่มีเลขาธิการสคชเป็นประธานจะเสนอมาตรการเข้าคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมก็คือวันนี้นะคะเพื่อเห็นชอบในหลักการต่อไปด้วยนะคะ สำหรับมาตรการที่รัฐบาลเตรียมไว้เพิ่มเติมจะเป็นมาตรการจากกระทรวงการคลังและกระทรวงแรงงานซึ่งก็มีทั้งการเยียวยาประชาชนและช่วยเหลือกิจการที่ได้รับผลกระทบจากการประกาศยกระดับมาตรการในพื้นที่สีแดงเข้มฉบับล่าสุดที่ให้ปิดกิจการบางประเภทเช่นร้านนวดสปาสถานเสริมความงามนะคะ ส่วนแหล่งที่มาของงบประมาณการเยียวยาเพิ่มเติมก็จะได้จากเงินกู้พรกกู้เงินหนึ่งล้านล้านบาทที่ยังเหลือบางส่วนและหากยังไม่พอนะคะจะขอใช้จากพรกกู้เงินห้าแสนล้านบาทซึ่งการส่วนเยียวยาประชาชนไว้สามแสนล้านบาทนั่นเองนะคะ โดยมาตรการที่จะออกมาเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการล็อกดาวน์และจะช่วยพยุงเศรษฐกิจ เพราะมาตรการทางการคลังที่ออกมายังไม่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากนัก ก็คือคนละครึ่งเฟสสามกับยิ่งใช้ยิ่งได้ ซึ่งเป็นมาตรการที่ออกมาช่วงโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดรุนแรง ทำให้ประชาชนยังไม่กล้าออกมาจับจ่ายใช้สอยมากนัก ซึ่งก็จะมีการเสนอครม.ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้นะคะ สำหรับการช่วยเหลือผู้ประกอบการก็ได้มีหลายสมาคมการค้าเสนอให้ภาครัฐเนี่ยช่วยพยุงการจ้างงานโดยขอให้รัฐช่วยสนับสนุนการ โดยให้รัฐช่วยสนับสนุนค่าจ้างแรงงานโดยมาตรการในลักษณะนี้คาดว่าจะใช้วงเงินกว่า หกหมื่น ล้านบาท ซึ่งจะเป็นอีกมาตรการที่ช่วยผู้ประกอบการรักษาระดับการจ้างงานไว้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวในวันนี้นะคะ สิบสาม กรกฎาคมเรามาติดตามกันอีกทีว่าหลังจากเขาเอามาตรการนี้นะคะ เข้าครม.แล้วนะคะ จะมีการเห็นชอบออกมากี่หลักการนะคะ เดี๋ยว Mommy Tee News จะมาแจ้งข่าวให้กับทุกท่านฟังก่อนใครเลยนะคะ หากใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะข่าวในคลิปนี้นะคะ จากเว็บไซต์ the bangkok biz news dot com ด้วยค่ะ
ค่ะแล้วทีก็มีอะไรมาแนะนำด้วยนะคะในช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงเหลือเกินหากใครนะคะสนใจนะคะอยากมีผลิตภัณฑ์ตัวเองนะคะที่จะนำมาขายแต่ไม่รู้จะทำเพจยิงแอดยังไงนะคะจะแต่งภาพยังไงให้เพจดูดีนะคะที่มีคอร์สดีๆที่สอนด้วยโค้ชเงินล้านนะคะเป็นโค้ชที่ออกรายการอายุน้อยร้อยล้านมาแล้วนะคะเพียงคอร์สละเก้าสิบแปดบาทนะคะสอนคุณให้เป็นได้เลยนะคะแต่ถ้าหากใครก็ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีล่ะจะไปเรียนเพื่ออะไรนะคะในคอร์สนี้เขาก็มีสินค้าแนะนำด้วยเผื่อเราสนใจหรือจะเอาไปต่อยอดขายอย่างอื่นก็ได้นะคะฝากด้วยค่ะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ